ก็อยากจะ เป็นรัฐบาลคือฝ่ายค้านกูเป็นไม่เป็นอีกคนนึงก็อยากจะกลับมาเป็นรัฐบาล คือทุกพรรคเนี่ยคุณมีตัวตนว่าคุณทำเพื่อประชาชนวันนี้คุณพูดว่าคุณทำเพื่อประชาชนที่คุณดูแล้วกันล่ะครับหวังหลังเลือกตั้งแล้วคุณจะดูแล้วเกิดอะไรขึ้นและผมก็จะตามจองล้างจองผลาญอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ก่อนนะครับพี่ชูวิทย์ก่อนนะครับ
โอเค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 ขออย่าง
วันนี้คุณชูวิทย์มาด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ในงาน
เจอกันไหม
เจอกันไหม
สีสันสีสัน ก็นอนหลับดีครับก็ภูมิใจไทยเรา เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้นานแล้วแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตาม แผนการนะครับตามกำหนดการทั้งหลาย
มีเบอร์ในใจ
มีเบอร์ในใจไหมคะแล้วแบบมีความตั้งใจหมายเลขอะไรคะ
อะไรก็ได้หมด อะไรก็ดีหมดเราขาย ผู้สมัครเราขายนโยบายนะครับเราขายความทุ่มเทความตั้งใจทำงาน
ค่ะ วันนี้คุณชูวิทย์มาด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ในงาน เขาบอกว่าเขาก็บุกเต็มที่เลยนะคะ วันนี้มาแต่ไม่ได้มาป่วนนะคะ
เขาบอกว่ามาจับจ้องพี่โดยเฉพาะเลยวันนี้
ยังไง
จะเจอกันไหม
เจอกันไหม
สีสันสีสัน
จะเจอกันไหมคะ เจอได้ไหม
ประจำอยู่แล้ว
อ๋อเจอได้อ๋อเจอก็ทักทายเนาะ
ถ้าจะต้องเจอหน้าคุณชูวิทย์วันนี้เลย
กังวลอะไรรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี
ดูความสัมพันธ์ดีหรือยังตอนนี้
มันไม่มีอะไร
ได้คุยหลังไมค์บ้างไหม
คนทำตามหน้าที่ไม่มีหลังไมค์ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะท่านจะทำบุญใหญ่
อ๋ออนุโมทนา
เราต้อง
จากนี้พอได้เบอร์แล้ว
ต้องยอมให้ท่าน ได้ แสดงบทบาทที่ท่านอยากจะทำนะ เราก็มีอะไรก็ไปแก้ต่างไปแก้ไข
เรื่องการจับขั้ว จะมีกินข้าวลุงป้อมอีกไหมครับ
กินข้าวกับใครนี่เป็นเรื่องปกติเลยครับนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของจับขั้ว เมื่อวานก็พูดแล้ว ขั้วจะชัดเจนที่สุดเมื่อผลการเลือกตั้ง นะครับได้ออกมา การทำงานการเมืองต้องไปจับใครจับขั้วใครก่อนถ้าเรา เกรงใจประชาชนเราเห็นประชาชนเป็นหลักเราต้องฟังประชาชนก่อนว่าประชาชนสั่งให้พวกเราจะทำอย่างไรเราก็ทำตามนั้น
เรียนถามความรู้สึกค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือกระแสของพรรคเนี่ยค่อนข้างจะมาแรงแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นยังไงบ้างคะกระแส
แรงกว่าแรงขึ้น
และตอนนี้ความมุ่งมั่น
แรงขึ้นจริงๆนะเพราะว่าพอมี การโจมตีมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปดูเหมือนกันว่า เฮ้ยมันจะมีผลกระทบมีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่า เรา ทำ สำรวจทำศึกษาทำอะไรต่างๆติดตามอย่างใกล้ชิดปรากฏว่าก็ สภาพดีขึ้นเยอะเลย
ในจังหวัด
งงอยู่เหมือนกัน
ในจังหวัด
ขอบคุณมากสำหรับคนที่ ทำให้เรามีสีสันขึ้นมา
ในจังหวัดโซนภาคใต้นะครับภูมิใจไทยก็ค่อนข้างเจาะได้เยอะในการเลือกตั้งที่ผ่านมารอบนี้ประเมินแล้วเรื่องคะแนนเสียงหรือว่าแต่ละภูมิภาคมองยังไงบ้าง
เรามีในใจแล้วเราอย่างที่บอกนะ ทุกอย่างอยู่ที่พี่น้องประชาชนเป็นคนพิจารณาแล้วก็คาดการณ์เอาไว้แล้วก็ตั้งความหวังเอาไว้จากการทำงานของพวกเรานะครับ
พี่หนุ่มเมื่อกี้คุณจุรินทร์บอกได้40ภาคใต้เลยนะ
พรรคภูมิใจไทย
แล้วจะเหลือเท่าไหร่
ก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกพรรค
คุณ
ยินดีล่วงหน้า เราของเราตั้งเป้าเท่าไหร่พี่
ก็บอกแล้วไงว่าเป้าอยู่ในใจนะครับ
แง้มออกมาสักนิด
อะไรนะ
แง้มออกมาสักนิด
ตัวเลขอะไร
หัวหน้าคะตอนนี้เองนับจากวันนี้จะมีกลยุทธ์การหาเสียงยังไงคะเพื่อที่จะให้กันไปตามเป้าหมายแล้วก็โดนใจ
ก็พยายามจะลงพื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย ทีมงานยุทธศาสตร์จัดมานี่ ผม ไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันเลือกตั้งก็คือ ลากยาวไปถึง บ่ายวันที่ 14 พฤษภาคมก็ดีครับจะได้มีโอกาสได้เดินทางไป พบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไป เสริมความเข้มแข็งให้กับผู้สมัคร
อย่างรอบนี้ภูมิใจไทยก็ลุยพื้นที่กทมค่อนข้างเข้มข้นเป้าไว้
เราได้ทีมดีได้กทมได้ทีมดีมากๆมีท่านพุทธิพงศ์ปุณกันเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็มีอดีตสสมากมายนะครับแล้วก็ผู้ที่ตั้งใจทำงานให้กับ บ้านเมืองเนี่ยมา ร่วมทีมงานกับภูมิใจไทย
คุณเนวิน
กทมของภูมิใจไทยที่นี่เป็น new generation นะแล้วก็เป็นการ ใช้ วิธีการ นะครับ รณรงค์หา